ชาไหมห้ามขยับเท้า
ไม่ค่ะ
ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นตอนนี้นะ เดี๋ยวถ้าพี่รู้สึกว่าปลายเท้าที่มันเหน็บชาอุ่นหรือเย็น อย่าแรงเหน่งบอกผมด้วย อาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะพี่ ถ้ารู้สึกบอกนะพี่นะอาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะ รู้สึกยัง
ชาข้างหนึ่ง
ชาข้างไหนครับ ข้างขวานะ อ่ะแป๊บนึงนะพี่ดูมือผมนะพอผมเอามือออกปั๊บพี่จะหายชาพี่อย่าปล่อยปืน หายยัง
หายแล้วค่ะ
หายได้ไหมพอผมเอามือไปแตะปืนปั๊บ ดูนะ พี่ก็จะรู้สึกเลย ปิดพัดลม
ปิดแล้วลงมา
ลมวาบเลยวะ พี่รู้สึกยัง รู้สึกไง
รู้สึกชา
นั่นแหละคือพี่ที่ผมบอกว่าปืนมันมีผีนั่นแหละผี เนี่ยพอเอามือออกจากปืนเนี่ย พี่ก็จะหายชาเหมือนผมเล่นกลนะพี่ หายไหม